ช่วงที่หนึ่งของโลกสนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ข่าวกรม
สวัสดีครับผมอาจารย์ประกาย ณ สงขลาครับ นายกสมาคมโหราศาสตร์สากลนะครับวันนี้เราอยู่ที่พุทธสถานจีเต็กลิมนะครับพุทธสถานจีเต็กลิมตรงนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีองค์เทพต่างๆมากทีเดียวโดยเฉพาะทุกคนต่างเข้ามาสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับและอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านซ้ายฝั่งนี้ก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินนะครับเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินเนี่ยคือไฉสิงเอี้ยะต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้ที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเทพเจ้าแห่งการเงินทรัพย์สินส่งผลให้มีเงินมีทองมีทรัพย์ใครมาไหว้สักการะบูชาขอพรขอความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องเงินทองดีที่สุดครับ ปีนี้นะครับต้องบอกว่าดวงดาวแห่งนพเคราะห์ของด้านโหราศาสตร์นะครับดาวทุกดวงตั้งแต่ดาวอาทิตย์เป็นหลักจะสร้างความรุ่มร้อนหนักอกหนักใจดาวจันทร์จะสร้างความหวั่นไหว นะคิดหนักไม่สบายกายไม่สบายใจดาวอังคารจะสร้างความร้อนรน เพราะการที่เราบูชาเทพเจ้าขอพรขอความสำเร็จขอความเจริญก้าวหน้า ในดาวพุธครับส่งเสริมให้ดาวพุธกับดาวพฤหัสใครจะเข้ามาขอพรให้ชีวิตดีมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าก็จะประสบความสำเร็จนะครับโดยรวมแล้วสถานที่ตรงนี้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมก็จะเป็นองค์หนึ่งครับที่ให้ความเมตตาให้เราทุกคนได้สักการะใครที่อยู่แล้วไม่มีความสุขอยู่แล้วไม่มีความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้วหาความเจริญไม่ได้ในชีวิตต้องมาสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแต่ถ้าไม่มีเงินไม่มีทองขยันทำงานหนักเหนื่อยแค่ไหนก็สู้แต่หาเงินหาทองหาทรัพย์เก็บออมก็ไม่ได้ใช้จ่ายก็ไม่พอต้องมาไหว้องค์เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะครับ นะครับที่สถานที่ตรงนี้พุทธสถานจีเต็กลิมนะครับเดี๋ยวเราไปชมโดยรอบกันไปสักการะขอพรขอความสำเร็จในชีวิตด้วยกันครับ ครับตรงนี้ครับก็เป็นสถานสถานที่ที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ มีความเชื่อและมีความศรัทธาตั้งแต่โบราณ โดยเฉพาะใครก็ตามอยากจะขอความอบอุ่นในชีวิตอยากจะขอความสงบร่มเย็นในชีวิตอยากจะขอความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ขอความเมตตาขอความรัก ต้องที่นี่เลยครับ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่นี่นะครับต้องบอกว่ามีการทำพิธีกรรมมากมายทีเดียวและอัญเชิญนะดวงจิตของพระองค์ท่านให้ประทับอยู่ที่ พุทธสถานจีเต็กลิมแห่งนี้เพราะฉะนั้นเวลามีกิจกรรมก็ดีหรือว่าต่างคนที่เดินทางมาที่นี่ต่างมาขอพรขอบารมี และอย่าลืมนะครับบ้านไหนก็ตาม ที่อยู่แล้วไม่มีความอบอุ่นอยู่แล้วไม่มีความสำเร็จอยู่แล้วทำอะไรก็หาความเจริญก้าวหน้าในครอบครัวไม่ได้นะครับเราก็สามารถที่เอารูปของพระโพธิสัตว์กวนอิม ไปติดไว้ที่บ้าน ใครที่ควรจะติดทิศไหนใครที่ควรจะติดแล้วส่งเสริมอย่างไรนั้นเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รูปขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม หากแฟนรายการนะครับสามารถโทรเข้ามาในรายการได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้ถึงบ้านทุกท่านเลยครับยี่สิบท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อให้ความรักความอุดมสมบูรณ์ความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวท่านครับแล้วเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งฮะจะเป็นองค์ไฉสิงเอี้ยะนี่เรื่องขอเงินขอทองขอทรัพย์เดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่พุทธสถานจีเต็กลิมสถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้คนให้ความเคารพนะครับและก็มาขอพรขอบารมีขอความสำเร็จในชีวิตด้านหลังครับองค์ไฉสิงเอี้ยะท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการเงินเทพเจ้าแห่งเงินตราใครก็ตามทำอะไรไม่สำเร็จทำอะไรไม่ก้าวหน้าทำแล้วไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์ มาขอจากพระองค์ท่านได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครนายกห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยกิโลสถานที่ตรงนี้ครับต้องบอกว่าใครได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาตั้งแต่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์เทพต่างๆและด้านหลังนะฮะองค์ไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งการเงิน เรามาขอพรขอบารมีขอความสำเร็จจากพระองค์ท่านและในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับตรงกับวัน คล้ายวันเกิดขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและในวันนั้นนะครับเราจะมีพิธีขอพร ขอบารมี จากเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะหรือเทพเจ้าแห่งการเงินและ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่อยากได้รูปขององค์ไฉสิงเอี้ยะไว้บูชาไว้สักการะนะครับเดี๋ยวสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าได้เลย เราส่งไปให้ท่านนะครับยี่สิบท่านนะครับเอาไว้บูชาไม่มีค่าใช้จ่ายครับเดี๋ยวส่งไปให้ฟรีถึงบ้านท่านและในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้อย่าลืมนะครับมาขอพรขอความสำเร็จขอความเจริญก้าวหน้าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม จุดเทียนขอพรขอความสำเร็จขอมหาอำนาจด้านเศรษฐีนะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ที่พุทธสถานจีเต็กลิมครับ
สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์ข่าวกรมช่วงขอคุยส่วนตัว
แล้วโดยเฉพาะเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเนี่ยก่อนที่จะทำพิธีเนี่ยดาวพฤหัส ก็เคลื่อนย้ายขยับอีก มันก็ทั้งดวงจีนและดวงไทยจริงๆก็คืออันเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าเราจะทำพิธียังไงให้เป็นมงคลสำหรับประชาชนที่เขาจะได้มีขวัญมีกำลังใจที่เขาจะได้ พัฒนา
ต่อสู้กันต่อไป
และต่อสู้กันต่อไปอย่างเงี้ยนะ
ที่มันดี
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตามดวงดาวและตามวิถีคนรุ่นเก่านะเขาสอนว่า มันเป็นอย่างนี้แหละรุ่นอากงอาม่าก็ผ่านสมัยสงครามโลกก็ดีสมัยปี สองพันห้าร้อย กว่าก็ดี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็ดี คือมันก็เป็นแบบนี้มาแหละเราก็มาศึกษาในดวงดาวของเราว่าเออ ดวงมันจรจริงหลายๆปีก็วนมาอีกครั้ง
หนึ่งรอบรอบ
ใช่รอบครั้ง
แต่ปีนี้ค่อนข้างหนัก
เพราะว่า คือปีนี้มันมันเป็นอย่างนี้นะหนึ่งแต่จริงๆอาจารย์ผมผมมองว่ากลับเป็นเรื่องที่ ที่ถึงแม้จะหนักในภาคประชาชนแต่กลับเป็นเรื่องดีของประเทศนะ เพราะที่เรามองแบบนั้นเพราะว่า ดาวที่พฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยที่มันจรในราศีมันก็มีการเปลี่ยนแปลง ที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อวิถีของดวงดาวที่เข้ามาผันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย มันทำให้เราดีขึ้น หรือทำให้เราแย่ลงมันไม่มีใครตอบได้ แต่ถ้า เราอาจจะเสียหายไปบางส่วน
ครับ
เช่นเศรษฐกิจ เช่น
ในบางเรื่อง
อะไรบางเรื่องเรื่องวิถีดาวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเพราะบ้านเรามันเป็นเอฟเฟกต์ดาวที่มันทั่วโลก
ครับ
เราเห็นไหมอย่างพม่าข้างๆบ้านเรามันก็โดนเอฟเฟกต์ไม่แพ้กับเราของเขาโดนทั้งหนักกว่าเราอีกของเขาโดนทั้งเรื่องโรคระบาดแล้วก็เปลี่ยนแปลง ดาวพวกนี้มันเป็นผล ของ การวัฏจักรโคจรที่รุนแรง
การขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตด้วย
ฉะนั้นเรื่องบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่า ในภาคประชาชนหลายๆส่วนอาจจะ ไม่ไม่ต้องว่าจะเป็นประชาชนรัฐบาล
ครับ
ประชาชนก็เหนื่อยพอๆกัน เพราะว่าดาวราหูอยู่ในกระดุมพระ การเงินของรัฐบาลก็เหนื่อยประชาชนก็เหนื่อย แต่ว่าเหนื่อยที่นี้ เรายังมีโอกาส ที่จะต่อสู้กันได้เหมือนกับเราเงินหมดแต่เรายังมีกำลังที่จะยังต่อสู้ได้ แต่ถ้าเราเสียอะไรที่มันเกินกว่าที่เงินจะหมด มันเปลี่ยนแปลงโดยระบบหลายๆอย่าง เรื่องเอฟเฟกต์ของดาวของความรุนแรงของโลกมันค่อยๆค่อยๆออกมา ดังนั้นผมมองตรงนี้ว่า มันก็ต้องอดทนในช่วงนี้แล้วมันก็เป็นไปตามนี้ ใช่
ก็คือ หนึ่งอาจจะมองว่าเป็นความเชื่อก็ดีแต่ว่าสิ่งที่เชื่อสิ่งที่ศรัทธาที่ทำมันก็ส่งผลให้ด้านจิตใจแล้วมีความสุขและเกิดกำลังใจที่จะได้การต่อสู้ต่อไป
นะ ใช่ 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 ใช่
แต่นั่นแหละครับใครที่มากราบไหว้ส่วนใหญ่นะครับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยทุกคนก็รู้เป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์
ครับ ครับ
โภคทรัพย์ก็จะทำให้มีความสุขมีความเจริญมีเงินมีทองมีทรัพย์
คือคือ คืออย่างนี้อาจารย์ ผมบอกว่าหลายๆคนนะที่ในจักรราศี นะที่มันมีผลเรื่องของดาวพระราหูก็ดี นะมีเรื่องผลของดาวพระเสาร์ก็ดี นะหรือว่า ในเรื่องเอฟเฟกต์แห่งดาวพฤหัสก็ดีอย่าลืมว่าไฉสิงเอียะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเว คือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นเจ้าของทุกท่านเป็นเจ้าแห่งยักษ์ ฉะนั้นอัศวินราหูก็คือเป็นอุปราชของท่าน นะนั่นคือจะเป็นเจ้านายโดยตรงถ้าว่าเราพระราหูอีกแง่มุมหนึ่งก็คือเทพแห่งทรัพย์ทำไมเทพแห่งทรัพย์ท่านเป็นบริวารของท้าว กุเวไง
อ่า
เนี่ยงูหรือพญานาคก็เป็นสังวาน ของพระองค์ท่าน ถูกไหมฮะงั้นเอฟเฟกต์แห่งดวงดาวที่มีผลต่อมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบริวาร ของพระองค์ท่านเกือบหมดเลย
แต่ปีนี้พญานาคก็ดังแล้ว
นะ และนี่คือเป็นสิ่งที่เป็นบริวารของพระองค์ท่าน ฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่าการที่มาไหว้พระองค์ท่าน ถือว่าเป็นเจ้านายโดยตรงนะถ้าเป็นโลกมนุษย์ก็เรียกว่า รัฐมนตรีกระทรวงการคลังโลกเลย
ก็ไหว้เทพองค์ใหญ่
ใช่ใช่
ใหญ่สุด
ใช่ใช่ใช่
ก็ก็ก็ได้มีโอกาสในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเชิญชวนทุกคนได้เข้ามา
ครับ
อย่างน้อยก็ไม่ได้มาวันที่สามสิบเอ็ดก็สามารถเข้ามาไหว้มาขอพรมาขอบารมีขอทรัพย์ขอ
ครับ
อำนาจวาสนาได้ที่นี่นะครับ
ช่วงผู้จุดประกายโหรสากลโดยดอกเตอร์ประกาย ณ สงขลา สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์ข่าวกรม
วันนี้เราพาทุกท่านมาสักการะองค์พ่อตากสินมหาราชอยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถานเป็นสถานที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยองค์พ่อตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์ช่วยเหลือบ้านเมืองดูแลประสบนิกรอย่างไรเป็นแหล่งเรียนรู้นะให้คำปรึกษาอยากจะเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์อย่างไรก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้สถานที่ตรงนี้ครับต้องบอกว่าได้ก่อสร้างขึ้นด้วยจากนิมิตของคนที่นี่นะครับก็มีพื้นที่อยู่เนี้ยยี่สิบแปดไร่ด้วยกัน ก็พยายามจัดสัดส่วนเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับทางด้านเกษตรชุมชนก็ดีการเป็นอยู่ของการดำรงชีพของคนเราก็ดีนะครับ และที่สำคัญที่สุดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์นะครับด้านหลังที่เห็นครับเป็นองค์พ่อตากสินมหาราชที่ได้สร้างขึ้นจากนิมิตนะครับว่าท่านเองเนี่ยอยากจะให้ลูกหลานก็ดีอยากจะให้ทุกท่านก็ดีได้เข้ามาสักการะได้เข้ามาเรียนรู้การรักแผ่นดินไทยเป็นอย่างไรนะครับทางด้านประวัติศาสตร์ต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะด้านในด้วยกันครับ ตรงนี้นะครับต้องเรียนถามอาจารย์ปิยะนะครับเป็นผู้ดูแลสถานที่ตรงนี้เห็นว่าตรงนี้สร้างมาจากการนิมิตของชาวบ้านหรือคนที่อยู่ที่นี่มาก่อน
ครับ คือ ครับ ผู้ที่ถวายที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะ เทิดทูนพระเกียรติคุณความดีขององค์พ่อตากสินสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ทรงกอบกู้ผืนแผ่นดินประเทศชาติและที่สำคัญก็จะน้อมนำพระราชนิทานนะครับ
ครับ ครับ
พระราชนิทานพระราชกรณียกิจที่ท่านทรงเสียสละสิ่งต่างๆให้กับแผ่นดินประเทศชาติเนี่ยครับ
ก็คือที่ได้ดูแลกอบกู้รักษาไว้นะครับให้ทุกคนได้
ครับครับ
รู้ถึงประวัติศาสตร์มาอย่างไร
ครับครับ
นะครับ เพราะจะมีปีบ่าวบรรดาที่เราจะเห็นนะมีท่านพระยา
ครับ
ท่านหลวงอาสาศึกคือทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นฐานเอกของท่าน
ครับสี่ฐานเสือฐานเอกนะครับแล้วก็สองผู้ภักดีนะครับพระรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสองเท่าองค์จริงนะครับทรงนั่งเมือง
ครับ
ครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ทางท่านอาจารย์ประกายได้เดินผ่านมาก็
ครับ
มีทรงม้าศึกนะครับ
ทรงม้าศึกทรงช้างศึก
ทุกปางเนี่ยก็ให้แสดงถึงว่าตอนที่พระองค์ทรงม้าศึกเนี่ยนั่งบนหลังม้าเนี่ยครับที่พระองค์ไปรวบรวมแผ่นดินต่างๆที่กอบกู้ผืนแผ่นดินมีพระราชกรณียกิจอะไรบ้างท่านทรงเสียสละอะไรบ้างก็จะได้นำพระราชกรณียกิจหรือพระราชนิทานหรือสิ่งที่พระองค์เสียสละเนี่ยครับให้กับลูกหลานประชาชนที่เขามาได้สักการะเนี่ยเขาได้รู้ในเชิงประวัติศาสตร์
ครับ ครับ ประวัติศาสตร์ด้วยได้เรียนรู้ด้วยทำความเข้าใจด้วยครับ
ครับ ครับส่วนช้างศึกก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ช้างศึกก็ท่านอาจารย์ประกายก็ได้ยินเนี่ยครับว่า
ครับ
ทรงพังประตูเมืองเมืองจันทร์
อ่าใช่ครับ
ครับก็พังคีรีบัญชรนะครับ
อ๋อพังคีรีบัญชร
ซึ่งพังคีรีบัญชรหรือว่าช้างศึกนี้เกี่ยวกับท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับขุนพิทักษ์ไพศาล
ครับ อ่าครับ
ก็ได้ร่วมทัพด้วย
ครับ
ในการที่ขับเคลื่อนเส้นทางทัพจากนครนายกสู่ปราจีนแล้วก็จันทบุรีนะครับ
เห็นเขาบอกสถานที่ตรงนี้เนี่ยจากนิมิตคนบอกนะฮะ
ครับ
บอกท่านเคยมาประทับที่นี่
ครับมีมีลานหินอยู่ในหมู่บ้านนะครับที่ก็บอกครับเป็นลานหินที่ที่นั่งประทับนะครับ
อ๋ออยู่ในหมู่บ้านที่นี่นะครับ ก็เลยการสร้างครั้งนี้ก็มาจากนิมิตด้วยส่วนหนึ่ง
นิมิตส่วนหนึ่งและก็ที่ความศรัทธาความเคารพแต่เราเราเราสร้างสถานที่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับของพระองค์ท่าน
ครับ
วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อจะน้อมนำพระราชปณิธาน
ของท่านครับ
ของท่านที่จะเผยแผ่ออกไปนะครับโดย
แล้วได้เรียน
ในนามของมูลนิธิโยคาวจรนะครับ
อ๋อในนามมูลนิธิมูลนิธิโยคาวจรเนี่ยก็จะเป็นมูลนิธิที่ดูแลให้ข้อมูลต่างๆ
ครับ ใช่ครับ ครับ
กับลูกหลานรุ่นหลังที่อยากจะเรียนรู้ของพระองค์ท่าน
ครับ ครับ
นะครับดูแลบ้านเมืองมายังไงกอบกู้เอกราชมายังไงอย่างนะฮะ
ครับ ครับ อันนี้ที่สำคัญนะครับเมื่อท่านอาจารย์ประกายครับ ไม่ใช่เฉพาะพระองค์ท่านอย่างเดียวที่จะกอบกู้ผืนแผ่นดินได้
ครับ
ก็ต้องอาศัยทหารขุนพลทหารกล้าทั้งวีรบุรุษวีรสตรีที่ทรงเสียสละอันนี้เหมือนด่านขวานะครับคือพญาวิชัยดาบหัก
ครับ ทุกคนรู้จักดี
ครับลูก
มีชื่อเสียงมากนะครับ
ครับ ตัวด่านซ้ายก็คือ
หลวงพรหมเสนาหลวงพรหมเสนาเนี่ยต้องบอกว่า
หลวงเสนา ครับ
ท่านจะแม่นปืน
ใช่
นะครับก็สามารถที่ปราบศัตรูได้ทั้งหลายนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเรียกฉายาพญาปืนไฟนะครับ
อ่าฮะ
แล้วหลวงหมื่นราชเสน่หานะครับ
ครับก็เป็นองครักษ์เป็นนายทหารเอกนะฮะเป็นผู้ดูแล
ครับแล้วก็ ท่านพญาเชียงเงินนะครับ
พระยาเชียงเงินนี่อ่า
พญาท้ายน้ำลูกลูกตุ้มนะครับ
ครับ นะฮะก็จะเป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นทหารเอกนะที่สำคัญ
ครับ ครับ ครับ
หลวงอาสาศึกนี่ก็ใช่ย่อยนะครับ
ในส่วนหนึ่งของผู้สร้างคณะกรรมการมูลที่ก็กล่าวว่าทำไมทางอาจารย์ปิยะ ทางที่เราประชุมกันนะครับ
ครับครับ
ว่าทำไมไม่นึกถึงท่าน
อืมครับ
ถ้า ไม่ยกท่านเนี่ย
ก็ไม่ได้เพราะว่าท่านเป็นผู้เสียสละหลักสำคัญมาก
แล้ว ครับ สำคัญนั้นพระองค์ท่านก็ไม่ไปบวชนะครับ
นะครับ อ่าเพราะ
ก็คือต้องยกย่องท่านขึ้นมาก็ได้รอหลวงอาสาศึกที่เสียสละชีวิตตายแทนนะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งในความศรัทธานะครับ
ครับ
อ่าก็ประวัติศาสตร์จะเป็นยังไงก็อีกอีกตอนหนึ่งนะครับ
อีกตอนหนึ่งฮะก็คือว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องบอกเล่าเรื่องเล่าเรื่องที่เราได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ
ครับ ครับ นี่พญาราชบุรีนะครับ
ฮะ
พญาขุนคลังหลวงที่คอยเก็บภาษีอากร
แต่หาเงินหาเสบียง
ครับ
ช่วยเหลือ
ครับ
นะครับให้ลบครั้งนี้ผ่านปัญหาเรื่องข้าวยากหมากแพงในสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับไปได้
ครับ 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 กองกองทัพกองทัพก็เดินด้วยท้องนะครับ
กองทัพเดินด้วยท้องก็โอ้โหเดินเข้ามาในขนลุกเลยอาจารย์
ต้องมีกำลังมีเสบียง ครับครับ
นะครับมีพลังบุญมากจริงๆที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆฐานเอกก็มีหลายท่านที่ไม่ได้ที่ไม่ได้กล่าวนามนะครับก็อย่างตระกูลฝั่งชนจิตตระกูลอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
ก็ต้องบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาสักการะได้ทุกวัน
ทุกวันครับ
นะครับทุกวันก็อยากจะเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
อยากจะสอบถามอะไรทางด้านประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
ครับ
อาจารย์ก็สามารถให้ข้อมูลได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับปกติจะมีพิธีกรรม
ให้ข้อมูลได้ครับครับ สิบเจ็ดเมษายนครับ
สิบเจ็ดเมษายนก็เป็นพิธี
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระสมภพครับ
อ๋อคล้ายวันพระราชสมภพ
ครับปีนี้ก็ครบ
องค์ท่าน
สองร้อยแปดสิบเจ็ดปีครับ
ก็คือจะเป็นวันพระราชสมทบพระราชสมภพวันหนึ่ง
ครับก็จัดจัดพิธีบวงสรวงสรรเสริญพระบารมีพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วก็มีคณะหน่วยงานแล้วก็ประชาชนมาวางพานพุ่มนะครับ
อ๋อครับที่นี่
แล้วก็พอเป็นช่วงหนึ่งก็เป็นเรื่องของ เอ่อทำบุญทักษิณา
ต้องบอกว่าองค์พ่อตากสินเนี่ย
ครับ
ใครๆก็รักใครๆก็นับถือเพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับแฟนในรายการทุกท่านนะครับใครก็ตามที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับเดี๋ยวจะมีเหรียญพระองค์ท่านพระเจ้าตากสินนะฮะพ่อตากสินมหาราชเนี่ย
ครับ
ให้ท่านไปไว้บูชา
ครับ
ยี่สิบ ท่านสำหรับแฟนรายการนะครับเดี๋ยวจะไว้บูชาไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่มีเวลาอยากจะมาสักการะด้วยพิธีดีๆด้วยการทำพิธีแบบโบราณนะครับในวันนั้นวันที่
ครับ ครับ
สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เดี๋ยวเราจะมาบวงสรวงกันที่นี่แล้วก็จะนำสิ่งดีให้กับท่านผู้ชมทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆนะครับในสถานที่ตรงนี้เป็นอย่างไรต่อนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยครับ
ครับ ครับครับ
วันนี้ครับเรายืนอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับอยู่ที่วัดมณีวงศ์ตำบลดงระครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับสถานที่นี้ต้องบอกเลยครับว่ามีองค์พญานาคีพญานาคาหรือพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมา ที่ในนิมิตนะครับต้องบอกว่าชาวบ้านที่นี่นิมิตเห็นพระองค์ท่านประทับอยู่ที่นี่เมื่อในนิมิตว่าประทับอยู่ที่นี้ก็เลยกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ถึงเรื่องนิมิตก็เลยได้ให้ญาติโยมพุทธบริษัทสร้าง องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาในวัดมณีวงศ์แห่งนี้ ใครที่เดินทางมาที่นี่มาขอพรขอความสำเร็จขอความเจริญก้าวหน้าก็สามารถเข้ามาขอได้ที่นี่นะครับตั้งแต่ด้านหน้าเราเข้ามาเนี่ย อาจจะเห็นได้ว่าการสร้างรูปองค์เหมือนรูปเหมือน นะด้วยความเคารพของพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยสร้างไว้วิจิตรและสวยงามมากและในนี้ผืนแผ่นดินนี้ที่เรายืนอยู่ที่นี่ใครได้เข้ามากราบไหว้และบูชาใครได้มาขอพรขอบารมีขอความสำเร็จในชีวิตนะครับก็ต่างขอกันแล้วก็ได้ผลได้สำลิดผลในที่ขอต้องบอกว่าครับองค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาองค์พญานาคานาคีโปรดปรานนะครับให้กับทุกคนเนี่ยได้รับความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าจะทำสิ่งใดติดขัดเรื่องอะไรมาขอจากพระองค์ท่านครับเมื่อขอแล้วจะได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่บ้านดงระครจังหวัดนครนายกซึ่งวัดมณีวงศ์แห่งนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าใครได้เดินทางเข้ามาที่นี่มาขอพรขอความสำเร็จขออะไรดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านในถ้ำครับไปสักการะบูชาไปขอความสำเร็จขอความเจริญก้าวหน้าเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับ คือคือจะเห็นประติมากรรมตรงนี้นะครับแบบขอม ซึ่งเราจะเห็นว่า อ่าเป็นดินแดนแห่งเมืองพญานาคหรือวังพญานาคนั่นเองนะครับก็จะมีศิลปะเนี่ยมีขอม นะฮะอันนี้เรียกว่าองค์อะไรครับ
ถ้าพูดภาษาไทยเราเป็นท้าวเวส
เป็นท้าวเวสนะครับก็คือเป็นทหารเฝ้าวังหรือเฝ้าวังพญานาคนั่นเองนะครับก็เป็นศิลปกรรมของขอมซึ่งมีความเชื่อครับว่าจากในนิมิตเลยครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ประทับของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในด้วยกันครับ
ที่สื่อให้เป็นประตูขอมก็คือที่นี่มันเมืองดงละคร
ดงละคร
ใช่เป็นขอมเก่า
อ๋อเป็นขอมเก่าดงละครมาจากคำว่าขอมขอมเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เป็นขอมครับในนี้จะเป็นองค์ปู่ที่เราปั้นขึ้นมา
อ๋อนี่เป็นองค์ปู่จำลองจากนิมิตจากนิมิตนะฮะ
ใช่ ปู่ ใช่ ด้านซ้ายทางด้านนู้นนะครับขวามือขวามือผมน่ะคือปู่ศรีสุโธด้านซ้ายมือผมทางด้านนี้จะเป็นย่าศรีปทุมมา
ครับ อ่าครับ ก็คือว่ารูปแทนองค์ท่านนะครับด้านซ้ายนี่คือแม่ย่าปทุมมาด้านขวาคือองค์พ่อปู่ศรีสุโธนะครับซึ่งประทับอยู่ที่นี่จากในนิมิตเนี่ยของชาวบ้านก็ดีนะครับก็มาเล่าให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฟังก็เลยได้ปรารภในการคุยกันก็เลยได้สร้างขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นรูปที่สร้างจากในนิมิตส่วนหนึ่งแล้วก็องค์แทนต่างๆครับแต่ที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นครับท่านผู้ชมเพราะเนื่องจากการนิมิตของชาวบ้านที่อยู่ในที่นี้อยู่ในดงละครแห่งนี้นะครับก็นิมิตว่าในสถานที่ที่ตั้งวัดแห่งนี้แหละเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีองค์พ่อปู่และแม่ย่านะฮะประทับอยู่ก็เลยได้ทำการสร้างให้คนได้มาสักการะบูชาโดยคณะกรรมการก็ดีศิษยานุศิษย์ก็ร่วมกันสร้างนะครับหลวงพ่อก็เมตตาให้พื้นที่ในการสร้างเพื่อที่จะได้ให้เป็นที่สักการะบูชาด้วยและได้สอนคนด้วยนะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าคือตรงนี้ก็คือเป็นแรงศรัทธาที่สร้างเนี่ยแรงศรัทธาจาก
ฮะ
ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหมด
จากญาติโยมเพราะว่าแค่หลวงพ่อให้ให้โยมทำตามที่อยากจะได้ถือว่าทำในสิ่งที่ดีไว้กับวัดไว้กับสถานที่แห่งนี้และเปิดให้ทุกคนได้มาสักการะบูชาใครที่จะเดินทางมาสักการะบูชาที่นี่นะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเปิดทุกวันนะครับก็มีคนล่ำลือกันฮะว่าที่นี่เนี่ย ไหวอะไรก็ได้ ขออะไรก็รับ นะฮะมาแล้วก็ต้องมาอีกเป็นแหล่งหล่อหลอมจิตใจนะครับจะได้เป็นคนดีอยู่ในสังคมสร้างอะไรในสิ่งที่ดีหรือทุกอกทุกใจอะไรก็มาขอพรขอความสำเร็จขอความเจริญก้าวหน้าได้ด้านในสวยงามมากครับเป็นภาพที่วิจิตรเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมด้วยกันครับ
ด้านในก็จะมีพญานาคทั้งหมดพันตน
ที่ที่มีเศียรอยู่นะครับ
ที่มีเสียงทั้งหมดพันตนครับ
เศียรทั้งหมดพันตน
ใช่
นะครับก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะนับถือองค์พระปู่ศรีสุโธหรือแม่ย่าปทุมมาอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เห็นชัดๆก็จะเห็นว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับประดิษฐานอย่างอย่างงามสง่าให้เราทุกคนได้สักการะบูชาเพราะที่จะเห็นได้เลยครับว่า สถานที่แห่งนี้เนี่ย ต่างคนต่างมามาแล้วก็ได้รับความสำเร็จในชีวิต
ใช่ครับ
มาขอพรขอบารมีขอสิ่งดีๆก็ได้รับสิ่งเหล่านั้นที่ดีนะครับแล้วก็ทุกคนก็หลั่งไหลมาปกติก็ร่วม สองหมื่น คน
ครับถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์นะครับ
เทศกาลอะไร
เทศกาลเนี่ยยิ่งเยอะมากแต่วันธรรมดา หกเจ็ดพันคนนี่ถือว่าก็แน่นแล้วครับต้องบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมว่าตรงนี้เนี่ยได้แรงศรัทธากับพุทธบริษัทได้แรงศรัทธาของญาติโยมนะฮะรวมตัวกันช่วยกันสร้างนะครับต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณญาติโยมพุทธบริษัททุกคน
อย่างที่เรายืนอยู่และสร้างตรงนี้
ครับครับ
ส่วนหนึ่งเป็นอของหลวงพี่ต่อคือคือเป็นมรดกที่คุณตาคุณยายให้ไว้แล้วหลวงพี่บอกว่างั้นเราถวายเป็นบุญกุศลต่อปู่ให้ให้ปู่ให้ย่าก็คือถวายให้ให้เป็นที่สร้างที่นี่เลย
มรดก ครับ ก็ ก็ต้องบอกด้วยนิมิตนะครับด้วยนิมิตท่านก็ บวชอยู่ในในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วนะครับท่านก็เห็นดีด้วยเพราะอย่างการสร้างพญานาคเนี่ยก็เรารู้อยู่แล้วว่าพญานาคเนี่ยได้กล่าวกับพระคาถาคตว่าไม่ว่าภพหนึ่งภพใดอยากจะขอให้เป็นนาคก่อนนะครับซึ่งไม่ได้มีโอกาสบวชเรียนก็ตามแต่หลวงพี่ต่อนะเมตตาให้ให้สถานที่ตรงนี้ที่เป็นของคุณตาคุณยายของบรรพบุรุษท่านเนี่ยให้เป็นที่สร้างนะให้เราได้มาสักการะบูชากันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากใครก็ตามครับอยากจะมาขอพรขอความสำเร็จขอความเจริญก้าวหน้าให้ชีวิตดีมีความสุขไม่มีทรัพย์สมบัติ ขาดทรัพย์ต้องทำอย่างไรขาดปัญญาต้องทำแบบไหนมากราบไหว้องค์พระปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับขอให้เรามีปัญญามีความคิดมีความเฉลียวฉลาดทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จและจะได้มีเงินมีทองนะครับก็สามารถเดินทางมาได้ที่บ้านดงละคร นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ